สวัสดีค่ะทุกคน คือเมื่อวานนะคะ เดียไปเดินเล่นอยู่หลังหอพักนะคะ โอ้โห ทุกคนดงฟ้าทะลายโจร ด้วยสถานการณ์โควิด-19 แบบนี้นะคะ น้องฟ้าทะลายโจรคือทางเลือกที่ดีที่สุด คือสภาพน้องแบบ <sighs> โอเค เราจะย้ายกระถาง ย้ายน้องไปอยู่ในกระถางนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องแงะ แซะ ขุด ดึงน้องออกมาก่อนนะคะ ต้นเมื่อกี้คือไปแล้วค่ะ รากหลุด สองต้นนี้เป็นไง เฮ้ย ถอนออกง่าย ต้นนี้ล่ะ แน่น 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 โอเค ไม่เอาค่ะ เดี๋ยวน้องตุยเย่ไป เอ้ย ได้ประมาณนี้นะคะทุกคน ก็จะไปปลูกกันค่ะ เฮ้ย ทุกคน ฟ้าทะลายโจรมันมีเมล็ดด้วยนะ ถ้าเกิดใครไม่มีต้นก็คือเพาะเมล็ดน้องได้นะคะทุกคน แบบซื้อมาอย่างเงี้ย แล้วต้นเขาแก่ใช่ป่ะ ก็มีเมล็ดให้เก็บ ก็คือเก็บเมล็ดแล้วก็เอาไปเพาะนะคะ ไปค่ะ เราไปเพาะกันดีกว่า เอ๊ะ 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 สองต้นนี้ยังไง ถอนได้ไหม เอาไหนลองซิ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ยกซ้ายยกขวา หลุด โอเค ถ้าถอนได้ก็ไปอยู่ด้วยกันนะจ๊ะ เราจะเอาเธอไปลงกระถาง ไปค่ะ เรียบร้อย ขั้นตอนการปลูกก็ง่ายๆเลยค่ะทุกคน อันนี้เดียเอาน้องมาแช่น้ำไว้นะคะ ตอนที่เดียไปเตรียมดินนะคะ กลัวน้องจะเฉา เฮ้อ แต่น้องก็เริ่มเฉาแล้วนะ <laughs> จะรอดไหมครับเนี่ย <laughs> ก็เอาดินใส่กระถางนะคะทุกคน ก็เหมือนปลูกต้นไม้ปกติทั่วไปละมั้ง เอาดินใส่กระถางนะคะ แล้วก็เอาน้องปักๆเสียบๆจิ้มๆลงไป เดี๋ยวน้องก็รอดแหละมั้งนะ เคล็ดลับของเดียคือเดียจะเด็ดยอดน้องเขาออกด้วยนะคะทุกคน เพื่อให้เหมือนไม่ให้เขาเฉาอะ ไม่ให้ยอดเขาเฉานะคะ แต่ดูจากสภาพตอนนี้คือน้องก็เริ่มเฉาแล้วนะ เอาค่ะ ใส่กระถางเสียบๆปลูกปักๆลงไป กระถางละ 2-3 ต้นก็ปลูกไปเลยค่ะ เราอยู่หอพื้นที่เราจำกัด <laughs> โอเค ปลูกลงไปเสียบๆปักๆนะคะ โอเค ได้ละ ปลูกค่ะ ปลูกเสียบต้นนี้คือใหญ่ใหญ่มากนะคะ สองต้นนี้ ส่วนต้นนั้นคือน้องเล็กๆก็เลยปลูกรวมๆกันนะคะ เป็นไงคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว น้องเหี่ยวเหมือนกันนะเนี่ย <sighs> รอดไหมครับเนี่ย ต้องรอดแหละ